แหมเสื้อสวยนะครับเนี่ย
ไม่สวยได้ไงอ่ะตั้มผู้มงคลสุริยา
หรือเรียกได้ว่าตั้มลูกรักเสื้อหนองบัวนี่มีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
ลวดลายก็จะเป็นลาย DNA ปี
อะไร
ของพวก
เอาอีกแล้วตะกุกตะกักอีกแล้วมันคือทีมบ้านเกิดกรีดเลือดมานี่มัน
อะไรอีกอะ
DNA นี่เป็นหนองบัวหมดเลยนะ
นี่คุณต้องรู้ดิมันต้อง
ก็เป็นลายกรงเล็บแล้วก็เดือยนี่แหละก็เพิ่มเฉดขึ้นมาให้มันดูสดกว่าปีที่แล้ว
เทียบนี่มันก็จะช่วงนี้เหรอบริเวณนี้เหรอใช่ไหม
ใช่
แค่ตรงปลายแขนอะ
ทอนูนแล้วก็เขียนว่า NPFC ก็เป็นตัวย่อของสโมสรปีนี้เขาจะเป็นครบรอบ 10 ปีในนามของสโมสรหนองบัวพิชญะ
เดี๋ยวนะได้ข่าวว่าเสื้อเติร์ดปีนี้พิเศษมาก
เพิ่งออกเลยนะ
เพื่อนผมทำเสื้อเติร์ดไม่อยากจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่าสักหน่อยดิ
ธีมครบรอบ 10 ปีแล้วก็จะเอาลายเสื้อทั้งหมดที่ผ่านมารวมอยู่ในเสื้อตัวเดียวกัน
ก็เหมือนวิดีโอที่เขาเปิดตัวที่มีเสื้อทุกปีเลยใช่ไหม
ครับ
ก็จัดวางตาม proportion แต่อยู่ในโทนสีที่เป็นครามแล้วก็ตัดด้วยสีทองสื่อถึงการเฉลิมฉลองเนี่ยครับ
เหมือนอยุธยาที่ขึ้นทีหนึ่งใช่ไหมพวกโลโก้สปอนเซอร์เป็นสีทอง
เป็นสีทองหมดเลยอย่างเงี้ย
เป็นแบบ monotone
มีไหมเรามีแบบตัวอย่างไหม
มีแค่โลโก้
แล้วโลโก้เนี่ย
โชว์ซะหน่อย
อ๋อโลโก้ก็สีทองไงใช่ไหมที่เราเปิดคลิปเมื่อกี้
โลโก้จะเปลี่ยนมาเป็นสีทอง
ซูมเข้าไปซูมเข้าไปอีกเข้าไปอีกใกล้เข้าไปอีก
อ๋อทั้งโลโก้ทั้งสปอนเซอร์เนี่ยเป็นสีทอง
ใช่
ด้วยการที่ครบรอบ10 ปีที่พิชยะเข้ามาคุมสโมสรหนองบัว
อืม ของปี 2018 ก็จะมี
นี่ใครทำเนี่ยอันนี้ใครทำ
พยักอะ
ผมเนี่ยครับ
นี่
ขี้คุยชิบหาย